สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่องปรัมปรามายาสีเงิน Azure Legacy ช่วยกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลด้วยค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่ 112 ช่วยเหลือเมืองฉางเฟิง ปรมาจารย์เมืองตงชางขอความช่วยเหลือ อสูรกำลังโจมตีเมืองเป็นหลัก พวกเราควรต้องแจ้งปรมาจารย์หรือไม่ ท่านปรมาจารย์สถานการณ์กำลังแย่ลง อสูรโจมตีอย่างหนัก นี่คงเป็นแผนการที่แยบยลของพวกมัน นั่นมัน ปรมาจารย์ถ้าเราไม่จัดการอสูรจะโจมตีพวกเรา ไม่ได้การ พวกเราทำยังไงดี หยุดส่งเสียง วูชานจะต้องถูกกดดัน คอยดูสถานการณ์ และแจ้งข้อมูลใหม่ข้าให้ทราบทันที ให้ตายสิกำลังสูญเสีย วูชานคงจะเหนื่อย เขตเมืองเฟิงขอมากเกินไป เทพอสูรของพวกเราที่ใกล้ที่สุดต้องใช้เวลาเดินทางถึง 6,000 ลี้ เมื่อเขตอื่นที่ไม่มีเทพอสูรก็ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เรื่องด่วนปรมาจารย์ อันตรายในเมืองเจียงเว่ยได้ถูกจัดการเรียบร้อย อสูรสูงสุดระดับ4ตายแล้วขอรับ ดี เราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธขั้นเทพ เป็นข่าวดีอะไรเช่นนี้ วูชานหยุดเสแสร้งได้ เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีความสุข วูชาน วูชานหยุดเสแสร้งเห็นได้ชัดว่าจะมีความสุข เอาละกองกำลังที่เมืองเจียงเว่ยทำได้ดีมาก ภัยคุกคามจากอสูรสูงสุดระดับ4ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ส่งกองกำลังสนับสนุนให้จางเว่นเฟิงและเมิ่งชวน ส่งกองกำลังสนับสนุนให้เขตเฟิงของเมืองเจียง รับทราบ จินหูรู้สถานการณ์เป็นอย่างดี หากเราสามารถปล่อยให้เทพอสูรถอยกลับไปได้ ความเสียหายจะน้อยลง แต่สำหรับเทพอสูรการยอมแพ้การป้องกันนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะในช่วงที่ฝึกหนักๆก็มีความเชื่อที่ว่า เพื่อปกป้องมนุษย์ พวกเขายินดีที่จะเสี่ยงชีวิต รุ่นใหม่ที่จะมา รุ่นเก่าที่จะจากไป พวกเขากำลังปกป้องมนุษย์ เทพอสูรสาขาเจียงเว่ยเมืองเจียงเว่ย ข้าได้ลาดตระเวนและสังหารราชาอสูรหนึ่งตัวและอสูรชั้นสูง อาจจะไม่มีอสูรในเมืองนี้ ทำได้ดีมาก ศิษย์น้องเมิ่ง ชุดเกราะของเจ้าเสียหาย มาลองสวมชุดใหม่นี่ก่อน มี3ชุดที่เหมาะกับเจ้า มีสีดำ สีแดง และสีเขียว ศิษย์น้องเมิ่งจะเลือกชุดไหน ขอบคุณศิษย์พี่ ข้าคิดว่าข้าเลือกชุดสีดำ ว้าวหล่อมาก ชุดนี้เหมาะกับเจ้ามาก ข้าก็คิดว่าเป็นเช่นนั้น แล้วเมิ่งชวนและจางเว่นเฟิงได้รับมอบหมายให้เป็นกองสนับสนุนเมืองจางเฟิง พวกเขากำลังจากไป ข้าคิดว่าอายุของผู้อาวุโสจางเหลือน้อยแล้ว ในขณะที่เมิ่งชวนเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝัน ชายชราคนหนึ่งและชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังพยายามปกป้องมนุษย์ ปกป้องอนาคตของมนุษย์ ข้าเชื่ออย่างนั้นในสงครามครั้งนี้มนุษย์ชนะ เขตซางเฟิง ควันไฟส่งสัญญาณมีอยู่ทั่วไป ความโกลาหลในสมรภูมิเช่นนี้ เป็นการเสริมกำลัง เป็นยังไงบ้าง ผู้อาวุโสราชาอสูรที่โจมตีเขตทั้งหมด ถูกสังหารแล้วขอรับ นั่นไง เหลือเพียง3ตัวเท่านั้น ฮะ อาณาเขตของราชาอสูรนั้นแข็งแกร่งมาก ในขณะที่อีก2ตนนั้นเป็นราชาอสูรชั้นสูงสุด 9เทพอสูรของเขตจางเฟิงเสียชีวิตแล้ว พวกเขาอาจถูกฆ่าโดย3อสูรตนนั้น เฮ้อเฮ้อ นี้ แต่ความดีทั้งหมดเป็นของเจ้านายเรา ถ้าปราศจากเจ้านายของเรา เราไม่สามารถชนะได้ง่าย เราจะดำเนินการสังหารหมู่ต่อไปหรือไม่ แล้วต่อไป นี่เป็นโอกาสดีที่จะสังหารหมู่เทพอสูร ยอดเยี่ยม เฮ้อเฮ้อเจ้าวังวารีโจมตีเมืองเจียงเว่ยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ข้าจะซ่อนตัวอยู่ในเขตเมืองเจียนเฟิงและฆ่าทุกคนที่กล้าเข้ามา กองกำลังเสริมทั้งหมดต้องเป็นของเทพอสูร กองกำลังเสริมมาแล้ว เป็นอย่างที่ข้าพูดนายท่านพวกเขากำลังมา พวกเขาจะต้องเป็นเทพอสูรระดับสูง